สายฮิวใจต้องปักหมุดวันนี้เราพามาเที่ยวชัยนาทจังหวัดที่ใครไม่เคยมาคือพลาดมากๆ มาเริ่มกันที่ตลาดเช้าเขื่อนเจ้าพระยา ใครอยากรู้ว่าปลาน้ำจืดไทยๆมันมีอะไรบ้าง ต้องมาเดินเองเลย ปลาสดมาก ราคาไม่แรง คนท้องถิ่นมาเลือกกันตั้งแต่ตี 5ยัน8โมงเช้า ให้ feel แบบ local แท้ๆเลย ขับรถต่ออีกนิดเราก็จะมาถึงโบสถ์หลวงพ่อเงินวัดที่ดูแลโดยสำนักงานชลประทานที่ 12 ทั้งสงบทั้งศักดิ์สิทธิ์บรรยากาศคือฮิวใจขั้นสุดเลยอะไหนๆก็มาถึงแล้วแวะกราบไหว้เสริมพลังใจกันสักนิดก่อนเดินทางกันต่อ มาต่อด้วยแลนด์มาร์คประจำจังหวัดชัยนาทนั่นก็คือเขื่อนเจ้าพระยา วิวหลักล้านถ่ายรูปตรงไหนก็ปัง อากาศดีลมเย็น คือดีต่อใจแบบสุดๆไปเลย โดยเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเริ่มต้นแนวคิดตั้งแต่รัชกาลที่ 5 และได้เปิดทำการเมื่อสมัยรัชกาลที่ 9 สร้างเขื่อนเพื่อช่วยเกษตรกร แจกจ่ายน้ำไปยังพื้นที่เกษตรใน 17 จังหวัดภาคกลาง ช่วยบรรเทาอุทกภัยในช่วงน้ำหลากได้ดีอีกด้วย หรือจะล่องเรือเที่ยวเขื่อนเจ้าพระยาอิ่มเอมกับบรรยากาศในช่วงเช้า รับแสงพระอาทิตย์ตกก็โรแมนติกสุดๆ เพราะเขื่อนเจ้าพระยาของเราก็ถือเป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งที่สวยงามเลย เป็นทริปสั้นๆ แบบ 1 วันเต็มแต่ฮิวใจแบบยาวๆที่จังหวัดชัยนาทอย่ารอช้าไปกันเถอะแล้วจะหลงรักไม่รู้ตัว